สวัสดีครับ ในช่วงเวลาที่สภาวะเศรษฐกิจโลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน อัตราดอกเบี้ยก็ขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายคนก็คงกำลังมองหาที่ที่ปลอดภัยสำหรับพักเงินใช่ไหมครับ ที่ที่ไม่เพียงแต่จะรักษาเงินต้นเอาไว้ได้ แต่ยังสามารถสร้างผลตอบแทนที่น่าพอใจได้อีกด้วย วันนี้เราจะมาทำการเจาะลึกแบบทุกซอกทุกมุม กับผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย จนกลายเป็นเหมือนท่าเรือหลบภัยขนาดมหึมาสำหรับนักลงทุนทั่วโลก นั่นก็คือกองทุน ETF ที่ใช้สัญลักษณ์ว่า SGOV ครับ เราจะไม่ได้แค่มองมันผ่านๆนะครับ แต่เราจะทำการชันสูตรกันเลยทีเดียว ถอดรหัสทุกมิติของมัน เพื่อค้นหาความจริงให้ได้ว่า ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูเรียบง่ายและปลอดภัยนี้ มันคืออะไรกันแน่ กลไกการทำงานของมันเป็นอย่างไร และที่สำคัญที่สุด มันปลอดภัยจริงอย่างที่ใครๆเขาพูดกันหรือเปล่า เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรากำลังจะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดของกองทุนยักษ์ใหญ่ตัวนี้กัน เรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้อาจจะพูดได้ว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากคำพูดประโยคนี้เลยครับ นี่คือคำกล่าวของคุณรับคาบิโต ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานของ BlackRock บริษัทจัดการสินทรัพย์ที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลก การที่บุคคลระดับนี้ออกมาชี้นำทิศทางว่า พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้น คือการลงทุนที่น่าดึงดูดใจที่สุดในสภาวะตลาดแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ความคิดเห็นธรรมดาครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัย เป็นเหมือนพลุที่ถูกยิงขึ้นฟ้า ส่งสัญญาณให้นักลงทุนทั้งโลกหันมามองสินทรัพย์ประเภทนี้กันอย่างจริงจัง และคำพูดนี้เองครับที่เป็นเหมือนตัวจุดประกาย ที่ทำให้เราต้องหันมาเจาะลึกกองทุน SGOV เพราะกองทุนนี้ก็คือตัวแทนที่สมบูรณ์แบบที่สุดของการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นที่เรากำลังจะพูดถึงกันนี่แหละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงตัวกองทุน เราต้องถอยออกมาดูภาพใหญ่กันก่อน เพื่อให้เข้าใจบริบทว่าทำไมคำพูดของคุณรับถึงทรงพลังขนาดนั้น ตอนนี้เราทุกคนกำลังอยู่ในยุคที่ต้องต่อสู้กับศัตรูตัวร้ายที่ชื่อว่าเงินเฟ้อครับ เงินเฟ้อที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันทำหน้าที่เหมือนตัวปลวกที่คอยกัดกินมูลค่าเงินสดในกระเป๋าของเราอย่างช้าๆ เงิน 100 บาทในวันนี้ จะซื้อของได้น้อยกว่าเงิน 100 บาทเมื่อปีที่แล้ว และเพื่อที่จะต่อสู้กับเจ้าเงินเฟ้อตัวนี้ ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐหรือที่เราเรียกกันว่าเฟดก็ได้ตัดสินใจใช้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเขามี นั่นก็คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้มันได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของการลงทุนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ และในสภาวะแวดล้อมแบบนี้นี่เองครับ ที่คำถามที่สำคัญที่สุดได้เกิดขึ้นในใจของนักลงทุนทุกคน ในโลกที่ตลาดหุ้นผันผวนอย่างรุนแรง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงจนน่าเวียนหัว สกุลเงินดิจิทัลก็ยังมีความเสี่ยงสูง ส่วนเงินสดที่คิดว่าปลอดภัยที่สุด ก็กลับถูกเงินเฟ้อกัดกินมูลค่าลงไปทุกวันๆแล้วที่หลบภัยที่แท้จริงสำหรับเงินของเรา มันอยู่ที่ไหนกันแน่ และนี่คือจุดที่กองทุน iShares 0-3 Month Treasury Bond ETF หรือ SGOV ได้ก้าวเข้ามาสู่ Spotlight ครับ กองทุนนี้ถูกนำเสนอในฐานะคำตอบของคำถามที่เรากำลังค้นหากันอยู่ มันถูกมองว่าเป็นที่พักเงินที่สมบูรณ์แบบที่ทั้งปลอดภัย และยังสามารถให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจตามอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นได้อีกด้วย แต่คำถามก็คือมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า หรือมีอะไรซ่อนอยู่ภายใต้คำมั่นสัญญานั้นกันแน่ เอาล่ะครับ เพื่อให้การเจาะลึกของเราเป็นไปอย่างมีระบบ นี่คือแผนการสืบสวนของเราในวันนี้ครับ เราจะแบ่งการวิเคราะห์ออกเป็น 6 ส่วนด้วยกัน เริ่มจากส่วนแรก เราจะไปดูสมมุติฐาน หรือฉากหลังของเรื่องราวทั้งหมด นั่นก็คือยุคแห่งอัตราดอกเบี้ยสูง จากนั้นในส่วนที่ 2 เราจะนำผู้ต้องสงสัยของเราเข้าสู่ห้องสอบสวน เพื่อดูคำมั่นสัญญาของ SGOV ว่ามันให้สัญญาอะไรกับนักลงทุนไว้บ้าง ส่วนที่ 3 เราจะทำการชันสูตรกลไก การทำงานของมันอย่างละเอียด ผ่าดูเครื่องยนต์ภายในกันเลยทีเดียวครับ ส่วนที่ 4 เราจะติดตามเส้นทางเงิน ไปดูเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในตัวเลขทางการเงิน ส่วนที่ 5 เราจะมองหาสัญญาณเตือน หรือความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจซ่อนอยู่ รวมทั้งโครงสร้างการกำกับดูแล และสุดท้ายในส่วนที่ 6 เราจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดมาเพื่อออกคำตัดสินของเราครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกกันเลย สมมุติฐานหรือบริบทของเรื่องราวทั้งหมด นั่นก็คือ ยุคแห่งอัตราดอกเบี้ยสูง ข้อมูลจากรายงานประจำปีของกองทุนเอง ได้วาดภาพของสภาวะตลาดในช่วงที่ผ่านมาไว้ชัดเจนมากครับ เริ่มจากปัญหาเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น จนบีบให้ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดต้องตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการกระทำนี้มันส่งผลโดยตรงเป็นทอดๆเลยครับ พอเฟดขึ้นดอกเบี้ย มันก็ไปผลักดันให้อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือที่เรียกว่า yield ปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พันธบัตรรัฐบาลที่มีอายุสั้นๆ นี่แหละครับ ที่ได้รับผลบวกไปเต็มๆ เพราะผลตอบแทนมันปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งมาก ปัจจัยทั้งหมดนี้มันได้สร้างสภาวะที่เรียกว่า perfect storm หรือพายุที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาครับ มันสร้างความต้องการมหาศาลจากนักลงทุนทั่วโลก ที่กำลังมองหาผลตอบแทน หรือที่เรียกว่า yield seeking investors คนกลุ่มนี้กำลังมองหาที่พักเงินที่ปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องให้ผลตอบแทนที่สูงพอจะสู้กับเงินเฟ้อได้ด้วยครับ เอาล่ะครับ เมื่อเราเข้าใจฉากหลังของเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะนำตัวละครเอก หรือผู้ต้องสงสัยของเราในวันนี้ เข้าสู่ห้องสอบสวนกันอย่างเป็นทางการ มาดูกันให้ชัดๆเลยครับว่ากองทุน SGOV นี้มันคืออะไร และมันให้คำมั่นสัญญาอะไรไว้กับนักลงทุนกันแน่ นี่คือชื่อเต็มๆของมันครับ iShares 0 to 3 Month Treasury Bond ETF หรือถ้าเรียกกันในวงการก็จะใช้ticker หรือสัญลักษณ์สั้นๆว่า SGOV ครับ ถ้าเรามองมันแค่ผิวเผินนะครับคำสัญญาของกองทุนนี้มันช่างเรียบง่ายและน่าดึงดูดใจเสียเหลือเกิน มันคือการบอกว่านี่คือสถานที่สำหรับพักเงินสดของคุณ เป็นที่ที่คุณสามารถนำเงินมาพักไว้ได้อย่างปลอดภัย ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์ธรรมดาธรรมดา และที่สำคัญที่สุดคือ เงินของคุณจะถูกนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าปลอดภัยที่สุดในโลกครับ มันฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ และเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันอย่างถ่องแท้ สินทรัพย์ที่ว่าปลอดภัยที่สุดในโลกนั้นก็คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือ US Treasury Bonds ครับ พูดแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือตราสารหนี้ที่ออกโดยกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา เปรียบเสมือนว่ารัฐบาลสหรัฐมาขอกู้เงินจากเรา แล้วก็ออกเอกสารสัญญาว่าจะคืนเงินต้นให้ครบถ้วนพร้อมกับดอกเบี้ยตามที่ตกลงกันไว้ สิ่งที่ทำให้มันพิเศษและแตกต่างจากตราสารหนี้อื่นๆ ก็คือ มันได้รับการค้ำประกันด้วยสิ่งที่เรียกว่า full faith and credit ของรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งเป็นคำที่ทรงพลังมากในโลกการเงินครับ มันหมายความว่าตราบใดที่ประเทศสหรัฐอเมริกายังคงอยู่ ตราบใดที่รัฐบาลสหรัฐยังสามารถเก็บภาษีและพิมพ์เงินได้ ความเสี่ยงที่คุณจะได้เงินคืนนั้นแทบจะเป็นศูนย์ นี่แหละครับคือเหตุผลที่มันถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในการลงทุนที่ปลอดภัยที่สุดในโลก หรือที่เรียกกันว่า risk free asset ครับ แต่จุดที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ของกองทุน SGOV มันซ่อนอยู่ในชื่อของมันเองครับ นั่นคือคำว่า0ถึง3 month หรือ0ถึง3เดือน วัตถุประสงค์หลักของกองทุนนี้คือการนำเงินไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีอายุคงเหลือต่ำกว่า 3 เดือนเท่านั้น คำว่าต่ำกว่า 3 เดือนนี่นะครับคือหัวใจสำคัญของกลยุทธ์ทั้งหมด ลองนึกภาพตามนะครับ การที่พันธบัตรมีอายุสั้นมากๆ มันทำให้กองทุนแทบจะไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยเลย หรือที่เรียกว่ามี duration risk ต่ำมาก และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เมื่อพันธบัตรตัวเก่าในพอร์ตครบกำหนดอายุในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า กองทุนก็จะนำเงินต้นที่ได้คืนมา ไปซื้อพันธบัตรตัวใหม่ที่เพิ่งออกในอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันที่สูงขึ้นได้ทันที มันจึงทำหน้าที่เหมือนบัญชีเงินสดที่สามารถปรับตัวเพื่อรับผลตอบแทนที่สูงขึ้นในตลาดได้อย่างรวดเร็วมากๆครับ เอาละครับ ส่วนที่ 3 การชันสูตรกลไก ทีนี้เราจะเริ่มผ่าตัดกันอย่างจริงจังแล้วนะครับ เราจะมาส่องกล้องลงไปดูเบื้องหลังการทำงานของกองทุนนี้กัน ว่าภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูเรียบง่ายนั้น แท้จริงแล้วมันมีโครงสร้างและกลไกการทำงานที่ซับซ้อนอะไรซ่อนอยู่บ้าง เรามาเริ่มกันที่รากฐานทางกฎหมายกันก่อนเลยครับ ตามเอกสารระบุว่า iShares Trust ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของกองทุนนี้ มีสถานะเป็น Open End Management Investment Company คำว่า Open End หมายความว่ากองทุนสามารถออกหน่วยลงทุนใหม่ หรือรับซื้อคืนหน่วยลงทุนได้ตลอดเวลาทำให้นักลงทุนสามารถซื้อขายได้สะดวกและมีสภาพคล่องสูงมากๆครับ ส่วนที่น่าสนใจอีกอย่าง คือการจัดตั้งในรูปแบบของ Delaware Statutory Trust การที่เลือกใช้รัฐ Delaware ก็เพราะว่าที่นั่นมีกฎหมายที่เอื้ออำนวย และมีความยืดหยุ่นสูงมากในการบริหารจัดการกอง Trust พูดง่ายๆก็คือ โครงสร้างทางกฎหมายทั้งหมดนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อให้การดำเนินงานของกองทุน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และมีรากฐานที่มั่นคงครับ แล้วใครล่ะครับที่เป็นสมอง หรือเป็นผู้ที่คอยควบคุมและบริหารจัดการกองทุนขนาดมหึมานี้คำตอบก็คือ BlackRock Fund Advisors หรือ BFA ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่อยู่ในเครือของ BlackRock นั่นเองครับ นี่เป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะครับ มันหมายความว่ากองทุนนี้ไม่ได้บริหารด้วยใครก็ได้ แต่กำลังอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทจัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีความเชี่ยวชาญและทรัพยากรที่มหาศาลในการบริหารจัดการกองทุนประเภทนี้ครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจที่สุดส่วนหนึ่งของการชันสูตรในวันนี้ครับ นั่นก็คือกองทุนนี้มันสร้างรายได้มาจากทางไหนกันแน่ แน่นอนว่าแหล่งรายได้หลักหรือ primary income source ก็คือ ดอกเบี้ยที่ได้รับจากพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่กองทุนถือครองอยู่ อันนี้ตรงไปตรงมาครับ แต่สิ่งที่นักลงทุนจำนวนมากอาจไม่เคยรู้ หรืออาจจะมองข้ามไปก็คือ มันมีแหล่งรายได้ที่ 2 ซ่อนอยู่ด้วยครับ ซึ่งก็คือรายได้ที่เกิดจากกิจกรรมที่เรียกว่า security lending หรือแปลตรงตัวก็คือการให้ยืมหลักทรัพย์นั่นเองครับ แล้วไอ้เจ้า securities lending เนี่ยมันทำงานยังไง เรามาดูไปทีละขั้นตอนกันเลยนะครับ 1. กองทุนจะนำพันธบัตรบางส่วนในพอร์ต ไปให้กับผู้ยืมที่ผ่านการคัดเลือกและอนุมัติแล้ว ซึ่งโดยทั่วไปก็คือบริษัทโบรกเกอร์หรือดีลเลอร์ขนาดใหญ่ยืมไปครับ 2. ผู้ยืมจะไม่ได้ยืมไปฟรีๆนะครับ แต่จะต้องวางหลักประกันหรือ collateral เอาไว้กับกองทุน ซึ่งหลักประกันนี้อาจจะเป็นเงินสด หรือพันธบัตรรัฐบาลตัวอื่นก็ได้ 3. และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดครับ มูลค่าของหลักประกันที่วางไว้จะต้องสูงกว่ามูลค่าของพันธบัตรที่ให้ยืมไป อย่างน้อยที่สุดคือ 102%นี่คือเหมือนกับเป็นเบาะกันกระแทกหรือเป็นส่วนต่างเพื่อความปลอดภัยครับ 4. เพื่อให้แน่ใจว่าเบาะกันกระแทกนี้ยังคงอยู่ตลอดเวลา มูลค่าของหลักประกันจะถูกปรับตามราคาตลาดทุกวัน หรือที่เรียกว่า mark to market ครับ 5. จากข้อตกลงการให้ยืมนี้ กองทุนจะได้รับรายได้เพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งรายได้ส่วนนี้ก็จะถูกส่งต่อไปให้กับนักลงทุน และ 6. สัญญายืมนี้มีความยืดหยุ่นสูงมากครับ เพราะกองทุนสามารถเรียกหลักทรัพย์คืน หรือยกเลิกสัญญายืมนี้ได้ตลอดเวลา แต่ก็อาจจะมีคำถามตามมาว่า แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันล่ะ ถ้าผู้ยืมเกิดเบี้ยวหนี้ไม่คืนพันธบัตรขึ้นมาจะทำยังไง นี่คือความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดของการให้ยืมหลักทรัพย์ครับ แต่ในรายงานประจำปีมีประโยคทองประโยคหนึ่งซ่อนอยู่ครับ ประโยคนั้นก็คือ เพื่อลดความเสี่ยงเหล่านี้ แต่ละกองทุนจะได้รับการชดใช้ค่าเสียหายจากการผิดนัดชำระหนี้ของผู้ยืม โดย BlackRock Inc. ประโยคนี้หมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่า BlackRock ซึ่งเป็นบริษัทแม่ ได้ให้คำมั่นสัญญาจะเข้ามาเป็นผู้รับประกันความเสียหาย หากเกิดกรณีที่ผู้ยืมเบี้ยวหนี้ขึ้นมา นี่คือกรอบป้องกันชั้นที่ 2 ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เป็นเหมือนตะข่ายนิรภัยที่คอยรองรับอยู่อีกชั้นหนึ่งครับ ส่วนที่ 4 ติดตามเส้นทางเงิน หลังจากที่เราได้ชันสูตรกลไกภายในกันไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปดูหลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่สุด นั่นก็คือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในตัวเลขทางการเงินที่ผ่านการตรวจสอบมาแล้วครับ ตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ คือขนาดสินทรัพย์ของกองทุน SGOV ณ วันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 2024 ครับ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 28,880 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวเลขนี้มันมหาศาลขนาดที่ว่าใหญ่กว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือ GDP ของหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเสียอีก นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า SGOV ไม่ใช่กองทุนเล็ก ๆ ธรรมดา แต่มันคือยักษ์ใหญ่ คือวาฬตัวมหึมาในมหาสมุทรแห่งการบริหารเงินสดครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าขนาดของกองทุน ก็คือเรื่องราวที่ตัวเลขเหล่านี้กำลังบอกเราครับ กราฟแท่งที่เห็นอยู่นี้ คือกราฟแสดงเงินปันผลที่จ่ายออกไปให้กับนักลงทุน ถ้าเราดูที่ปีงบประมาณ 2023 กองทุนจ่ายเงินปันผลออกไปประมาณ 95 ล้านดอลลาร์ แต่พอขยับมาดูที่ปีงบประมาณ 2024 ตัวเลขนี้กลับพุ่งทะยานขึ้นไปอยู่ที่กว่า 675 ล้านดอลลาร์ โอ้โห มันเพิ่มขึ้นมากกว่า 7 เท่าตัวภายในระยะเวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับ การระเบิดของตัวเลขเงินปันผลนี้ มันคือข้อพิสูจน์ที่จับต้องได้ว่ากลไกของกองทุนที่เราได้วิเคราะห์กันไปก่อนหน้านี้ มันทำงานได้ผลตามที่ออกแบบไว้จริง ๆ ครับ เมื่ออัตราดอกเบี้ยในตลาดสูงขึ้น พันธบัตรระยะสั้นรุ่นเก่าๆ ที่กองทุนถืออยู่ ก็ทยอยครบกำหนดอายุอย่างรวดเร็วทำให้ SGOV สามารถนำเงินต้นที่ได้คืนมา ไปลงทุนใหม่ในตั๋วเงินคลังรุ่นใหม่ที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้นได้ทันที และผลตอบแทนที่สูงขึ้นนี้เองครับ ที่ถูกส่งต่อไปยังกระเป๋าของนักลงทุนโดยตรง ในรูปของเงินปันผลที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนั่นเอง ทีนี้เรามาดูอีกมุมหนึ่งของตัวเลขกันบ้างครับ เพื่อให้เห็นภาพครบทุกมิติ ตารางนี้แสดงสถานะกำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง หรือ unrealized ของ SGOV ครับ จะเห็นว่ากองทุนมีผลขาดทุนทางบัญชีสุทธิอยู่ประมาณ 1.9 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับขนาดกองทุน 20,000 ล้านแล้ว ถือว่าน้อยมากครับ สาเหตุที่เกิดตัวเลขนี้ขึ้น ก็เพราะว่าเมื่อดอกเบี้ยในตลาดปรับตัวสูงขึ้น ราคาของพันธบัตรเก่าที่ออกตอนดอกเบี้ยต่ำกว่า ก็จะลดลงตามหลักการครับ แต่คำที่สำคัญที่สุดคือคำว่า ยังไม่เกิดขึ้นจริง หรือที่เรียกกันว่า payable loss เพราะกองทุน SGOV มีนโยบายที่จะถือพันธบัตรเหล่านี้จนครบกำหนดอายุ ซึ่งเมื่อถึงวันนั้นกองทุนก็จะได้รับเงินต้นคืนเต็มจำนวน 100%ครับ ดังนั้นการขาดทุนนี้จึงเป็นเพียงตัวเลขทางบัญชีณจุดเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่า แม้แต่ในกองทุนที่ปลอดภัยที่สุด ก็ยังมีความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ยซ่อนอยู่เสมอครับ และเพื่อการตอกย้ำความน่าเชื่อถือของข้อมูลและตัวเลขทั้งหมดที่เรานำมาวิเคราะห์กันในวันนี้ นี่คือส่วนหนึ่งของรายงานจากผู้สอบบัญชีรับอนุญาตอิสระครับ ซึ่งพวกเขาได้ให้ความเห็นอย่างไม่มีเงื่อนไข หรือที่เรียกว่า clean opinion ซึ่งถือเป็นการรับรองในระดับสูงสุดว่า งบการเงินที่เราได้เห็นนั้น มีความถูกต้อง สมเหตุสมผล และเชื่อถือได้ในสาระสำคัญทุกประการครับ ส่วนที่ 5 สัญญาณเตือนและการกำกับดูแล การสืบสวนที่ดีต้องไม่มองแค่ด้านบวกเพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เราจะพลิกไปดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญ เราจะมาตรวจสอบความเสี่ยงต่างๆ ที่ระบุไว้ในรายงาน และโครงสร้างการควบคุมดูแลของกองทุนนี้กันอย่างละเอียดครับ ความเสี่ยงอันดับหนึ่งที่ในรายงานระบุไว้อย่างชัดเจนเลยก็คือ ความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ยหรือ interest rate risk ครับ ซึ่งมันก็คือความเสี่ยงที่ราคาของพันธบัตรจะลดลงเมื่ออัตราดอกเบี้ยในตลาดสูงขึ้น และจะเพิ่มขึ้นเมื่ออัตราดอกเบี้ยในตลาดลดลง แม้ว่ากองทุน SGOV จะถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีเพื่อลดความเสี่ยงนี้ให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้วยการลงทุนในพันธบัตรที่มีอายุสั้นมากๆ แต่มันก็ไม่ได้กำจัดความเสี่ยงนี้ให้หมดไปโดยสิ้นเชิงนะครับ นี่เป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องเข้าใจค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งคำเตือนที่สำคัญอย่างยิ่งยวดที่นักลงทุนทุกคนต้องอ่านและทำความเข้าใจให้ดีครับ ในรายงานเขียนไว้ว่า กองทุนนี้ไม่ได้บริหารจัดการเชิงรุก และโดยทั่วไป BFA จะไม่พยายามตั้งรับในทุกสภาวะตลาด รวมถึงในช่วงตลาดขาลง ประโยคนี้หมายความว่าอะไร มันหมายความว่า SGOV เป็นกองทุนประเภท Passive ครับ หน้าที่ของมันคือการเคลื่อนไหวตามดัชนีอ้างอิงเท่านั้น ผู้จัดการกองทุนจะไม่มีหน้าที่ในการคาดการณ์ทิศทางตลาด หรือปรับเปลี่ยนพอร์ตเพื่อหนีตลาดขาลงแต่อย่างใด ถ้าดัชนีลงกองทุนก็ต้องลงตาม นี่คือคุณสมบัติของมันไม่ใช่ข้อบกพร่อง นักลงทุนจึงจำเป็นต้องเข้าใจหลักการทำงานพื้นฐานนี้ให้ถ่องแท้ครับ นอกจากความเสี่ยงหลักๆ 2 ข้อนั้นแล้ว ในรายงานยังได้กล่าวถึงข้อควรพิจารณาอื่น ๆ อีกครับ เช่น ความเสี่ยงด้านสภาพคล่องหรือ liquidity risk ซึ่งก็คือความเสี่ยงในกรณีที่มีคนต้องการขายคืนหน่วยลงทุนพร้อมกันมาก ๆ แต่กองทุนก็ระบุว่ามีโปรแกรมในการบริหารจัดการความเสี่ยงนี้อยู่แล้ว เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถจ่ายคืนนักลงทุนได้เสมอ นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงในระดับประเทศ อย่างเรื่องเพดานหนี้ของสหรัฐ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้ของรัฐบาล และสุดท้ายคือนโยบายทางภาษี ที่กองทุนมีเป้าหมายที่จะจ่ายรายได้ที่ต้องเสียภาษีทั้งหมดออกมาให้กับนักลงทุน เพื่อที่ตัวกองทุนเองจะได้ไม่ต้องเสียภาษีในระดับกองทุนครับ เมื่อเราได้ทราบถึงกลไกการทำงานที่ซับซ้อน และได้เห็นความเสี่ยงต่างๆ ที่มีอยู่แล้วคำถามที่สำคัญมากๆคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครกันที่เป็นผู้ดูแลและควบคุมการดำเนินงานของจักรกลทางการเงินมูลค่ามหาศาลเครื่องนี้ ใครคือคนที่คอยคุมหางเสือเรือลำใหญ่นี้อยู่ ในรายงานได้ระบุรายชื่อเจ้าหน้าที่หลักของ iShares Trust ไว้ชัดเจนครับ เราขอยกตัวอย่างสองท่านที่สำคัญที่สุดมาให้ดูกัน คนแรกคือคุณดอมินิกโรเฮ ซึ่งดำรงตำแหน่งประธาน และอีกท่านคือคุณเทรนต์วอลเกอร์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินและเหรียญยิก สิ่งที่น่าสนใจคือ ทั้งสองท่านนี้เป็นถึงกรรมการผู้จัดการที่ BlackRock และมีประวัติและประสบการณ์ที่โชกโชนในอุตสาหกรรมการเงินระดับโลก อย่างคุณเทรนส์ก็เคยเป็นถึงผู้บริหารระดับสูงที่พิมโก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ในวงการตราสารหนี้มาก่อน นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ และมาตรฐานที่สูงมากในการบริหารจัดการกองทุนนี้ครับ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายของการสืบสวนของเราในวันนี้ครับ ส่วนที่ 6 คำตัดสิน ถึงเวลาแล้วที่เราจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่ได้มา ไม่ว่าจะเป็นกลไกการทำงาน ตัวเลขทางการเงิน ความเสี่ยง และการกำกับดูแล เพื่อมาลงความเห็นและสรุปบทเรียนจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ สิ่งแรกที่เราสามารถสรุปได้อย่างชัดเจนจากการเจาะลึกในครั้งนี้เลยก็คือ กองทุน SGOV นั้นเป็นอะไรที่ซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าบัญชีออมทรัพย์ธรรมดาธรรมดาอย่างมหาศาลครับ ภาพลักษณ์ที่ดูเรียบง่ายของมัน ที่บอกว่าเป็นแค่ที่พักเงินปลอดภัยนั้น มันเป็นเพียงแค่ฉากหน้าเท่านั้น แต่เบื้องหลังของฉากนั้น กลับเต็มไปด้วยโครงสร้างและกลไกทางการเงินที่ซับซ้อนอย่างยิ่งยวด สไลด์นี้สามารถสรุปความแตกต่างทั้งหมดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ด้านซ้ายมือคือคำสัญญาที่เรียบง่ายที่เราเห็นกันทั่วไป นั่นคือการเป็นที่พักเงินที่ปลอดภัย และให้ผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนในพันธบัตรระยะสั้น แต่ด้านขวามือคือความจริงที่ซับซ้อน ที่เราได้ค้นพบจากการชันสูตรในวันนี้ครับ มันคือผลิตภัณฑ์ทางการเงินขั้นสูง ที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้โครงสร้างทางกฎหมายที่ซับซ้อน บริหารจัดการโดยบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง BlackRock มีการใช้เทคนิคอย่างการให้ยืมหลักทรัพย์ เพื่อสร้างรายได้เสริม และยังคงมีความเสี่ยงเฉพาะตัวที่ต้องทำความเข้าใจ ทั้งความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ย และข้อจำกัดของการบริหารแบบ passive ดังนั้นเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาสรุปประเด็นสำคัญจากการสืบสวนของเราในวันนี้กันอีกครั้งนะครับ 1. ความนิยมอย่างถล่มทลายของ SGOV เป็นผลโดยตรงจากสภาวะแวดล้อมในยุคดอกเบี้ยสูง 2. มันทำงานอยู่ภายใต้โครงสร้างทางกฎหมายและการจัดการที่ซับซ้อนและเป็นมืออาชีพอย่างมาก 3. การให้ยืมหลักทรัพย์หรือ securities lending เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยสร้างรายได้เสริม แต่มักจะเป็นส่วนที่ถูกซ่อนไว้และนักลงทุนส่วนใหญ่มองข้ามไป 4. ข้อมูลทางการเงินได้เผยให้เห็นถึงขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารของกองทุน และความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ย และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นเครื่องมือการลงทุนแบบ passive ที่มีความเสี่ยงที่ถูกกำหนดนิยามไว้อย่างชัดเจนครับ และสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายการวิเคราะห์ในวันนี้ด้วยคำถามที่อยากให้ทุกคนได้ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะครับ ในระบบการเงินที่ซับซ้อนในปัจจุบันนี้คำว่าความปลอดภัยมันหมายถึงการปราศจากความเสี่ยงโดยสิ้นเชิง หรือว่ามันหมายถึงการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ซับซ้อนอย่างมีประสิทธิภาพกันแน่ จากการเจาะลึกของเราในวันนี้ เราจะเห็นได้ว่า SGOV ไม่ได้เป็นสินทรัพย์ที่ไร้ความเสี่ยงโดยสมบูรณ์ แต่มันคือตัวอย่างชั้นเลิศของการใช้กลไกทางกฎหมาย การเงินและการบริหารจัดการที่ซับซ้อนเพื่อสร้างผลลัพธ์สุดท้าย ที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงกับนักลงทุน และบางที นี่อาจจะเป็นนิยามใหม่ของคำว่าปลอดภัยในโลกการเงินสมัยใหม่ก็เป็นได้ครับ